แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตังประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำดินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีกรกฎจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีกรกฎก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีกรกฎเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ Page of Wands Temperance The World King of Wands หกถ้วย สิบไม้เท้า Page of Swords The Moon สี่ถ้วย และ Page of Pentacles ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณได้รับข่าวสาร คุณมีความกระตือรือร้น มีความกล้าหาญ มุ่งมั่นกับสิ่งที่เลือกค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการต่อรอง มีการผสมผสาน สร้างสมดุล คุณสร้างสมดุลให้ชีวิต คุณต้องต่อรองยอมอ่อนข้อบ้าง เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความสำเร็จ มีความสมบูรณ์ คุณอยากให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นมาเติมเต็มชีวิตค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณมีความสงบ มีคนมาเยี่ยม อาจได้รับเซอร์ไพรส์จากคนอื่น มีการมาหาแบบไม่ทันตั้งตัว ได้รับของฝากค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีภาระหน้าที่หรือการทำงานที่มากเกินไป จนไม่สามารถขยับตัวไปทำสิ่งอื่นๆได้ค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการตัดสินใจ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณอดทน อดทนเอาไว้เพื่อจะชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีความกลัว มีภาพลวงตา แต่ก็อยากให้คุณพิจารณาดีๆว่า มันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆค่ะ
คุณอาจจะอยากที่จะหยุดนิ่ง อาจจะ อยู่ในลักษณะของกรอบเดิมๆที่มีความสุข มีสิ่งดีๆรายล้อม มีความสุขดีค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles บอกถึงว่าคุณได้รับข้อเสนอได้รับโอกาสดีๆ แม้จะเป็นการเริ่มต้นเล็กๆก็ตามค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีกรกฎลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ราศีสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวี ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชา มาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่งามงามสุดอยุธยา นั่นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเล่าทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไทยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย